ทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเราลืมบอกไป ที่เราไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของศิริราชอ่ะ อย่าลืมลงทั้งของเราแล้วก็ของสามีนะก็คือกรอกข้อมูลเลยชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยพอกรอกไปเขาก็จะส่งรหัสบัตรผู้ป่วยมาให้ เป็นรหัสที่เราจะต้องโทรไปนัดกับที่โรงพยาบาลเพราะเวลาเราโทรไปนัดกับพี่พยาบาลอ่ะเขาก็จะถามว่าเรามีรหัสผู้ป่วยไหมประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่อย่าลืมเตรียมไปก็คือทะเบียนสมรสกับใบเปลี่ยนชื่อสกุลอันนี้สำคัญนะคะถ้าใครจะทำ ICSI IUI IVF ประมาณนี้ หลังจากนั้นจากที่เราไปลงนัดไว้แล้วเราได้นัดวันที่19 เมษายน 67ใช่พอเสร็จปุ๊บวันนั้นเราก็ไปแต่เช้า แต่ก่อนที่จะไปเราก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ก็ พอเราไปถึงเสร็จปุ๊บ ไป เดินเข้าไปเลยตึกผู้ป่วยนอก ชั้นหนึ่งมันจะมี ฝ่ายเวชระเบียนตรงนั้นแหละที่เราจะต้องไปออกบัตรผู้ป่วยก่อน แต่เราอะลงทะเบียนในเว็บไซต์แล้วเราไม่ต้องไปออกกรอกเอกสารที่นั่นเพราะคนจะเยอะมาก ทีนี้เราก็ไปต่อคิวช่องประมาณ10 12 13ถ้าไม่มั่นใจถามพี่เจ้าหน้าที่ได้นะคะ พอเสร็จเราไปต่อคิวพี่เขาก็จะออกบัตรผู้ป่วยมาให้ก็คือทั้งของเราแล้วก็ของสามีเอาบัตรประชาชนไปยื่นนะคะ ซึ่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้พอเราได้บัตรผู้ป่วยเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไปก็เด๋อๆด่าๆเหมือนกันเราก็ไปถามพี่เจ้าหน้าที่ว่าเราจะไปปรึกษาผู้มีบุตรยากเราต้องไปตรงไหนพี่เขาก็แนะนำขึ้นไปชั้น3ศูนย์สูตินรีเวชตรงนั้นแหละจะเป็นตรงที่เราไปติดต่อเราก็พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บพี่ที่เขายืนอยู่ข้างหน้าห้องอ่ะเขาก็จะให้ตัวเราอ่ะไปวัดความดันก่อนเลยแล้วก็ถือใบวัดความดันมาแล้วก็ให้สามีอ่ะรอรับคิวอยู่ตรง หน้าห้อง เพื่อที่จะให้เราไปเจออาจารย์หมอที่เรา เลือกไว้เพราะว่าเราลงนัดไว้แล้วเนาะพอเขามีใบบัตรคิวออกมาเขาก็จะให้เราเป็นนั่งรอหน้าห้องเลย ประมาณนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะซักประวัติเราแหละ พอถึงคิวเราปุ๊บ คุณหมอก็จะซักประวัติว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหมเราเคยรักษาผู้มีบุตรยากที่ไหนมาไหมเราก็แจ้งข้อมูลไปตามความเป็นจริงเลยประมาณนี้แล้วก็ พอหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราถือแฟ้มออกมาแล้วก็มายื่นตรงเคาน์เตอร์ ตรงหน้าห้องอะแหละ เพื่อที่พออาจารย์หมอประเมินเสร็จปุ๊บ เขาก็จะส่งเราไปที่หน่วยผู้มีบุตรยาก อาคารพระศรีนครินทราชั้น6อาคาร100 ปี ใช่ขึ้นไปชั้น6หน่วยผู้มีบุตรยากณวันนั้นเลย19 เมษายน พอเราไปถึงเราก็เอาเอกสารไปยื่นกับพี่พยาบาลเลยเขาก็จะออกคิวให้เราอีกทีนึงเพื่อที่จะ รอคัดกรองเราอีกที ประมาณนี้แต่ในส่วนของเราอ่ะ เรามีประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลเดิมอยู่แล้วก็คือเราตรวจสุขภาพมาแล้วทุกอย่างทั้ง คัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ ตรวจ HIV ตรวจ ไวรัสตับอักเสบ B ก็คือของทั้งคู่ก็คือเรามีผลมาหมดแล้วณวันนั้นน่ะพอเราได้คิวปุ๊บพี่พยาบาลก็จะซักประวัติเราแหละอีกรอบนึงว่า เราเคยรักษาผู้มีบุตรยากที่ไหนมานู่นนี่นั่น ก็แจ้งพี่เข้าไปเสร็จแล้วพอ แต่ ถ้าเป็นคู่อื่นๆเราไม่มั่นใจนะว่าที่โรงพยาบาลจะตรวจให้นะวันนั้นหรือว่าอาจจะนัดมาตรวจสุขภาพอีกทีถ้าใคร ยังไม่เคย ตรวจสุขภาพมาเนาะ แต่ว่าของเราเรามีผลมาแล้วเราก็แจ้งพี่เข้าไปเสร็จแล้วพอ คุยรายละเอียดเสร็จปุ๊บณวันนั้นเลยพี่พยาบาลเขาก็ ออกนัดให้เรา เขาก็แจ้งกับเราว่าเราจะได้คิวอีกทีประมาณวันที่11มิถุนายนนะ โอเคตอนนั้นเราก็คือ เราคิดว่าเราได้คิวแล้วพี่เขาก็จะแจ้งข้อมูลว่าณระหว่างนี้เนี่ย ถ้าประจำเดือนมา 1-3 วันแรกก็คือให้เราไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาล ก็คือ walk in เข้าไปเจาะเลือดได้เลยแล้วทีนี้ณช่วงนั้น ประมาณวันที่ 22-23 พฤษภานี่แหละที่เราจำไม่ผิดนะประจำเดือนมาวันแรก มันจะมี เจาะเลือดตรวจค่าฮอร์โมนรู้สึกจะมีอยู่4ตัวเราเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือเจาะทั้งของเราแล้วก็ของสามี เจาะทั้งคู่ พอไปเจาะทิ้งไว้เสร็จแล้วเดี๋ยววันที่11ที่เราได้นัดอ่ะ11มิถุนา67อ่ะ ก็ ผลเลือดเขาก็จะดูให้นะวันนั้นประมาณนี้ไปเจาะเลือดทิ้งไว้เลยแล้วเราก็กลับบ้าน ประมาณนี้เสร็จแล้วพอวันที่11มิถุนา เราก็ไปตามนัดเหมือนเดิม แต่ณวันนั้นน่ะ พี่เขาจะแจ้งกับเราก่อนว่าให้เราเตรียมอะไรไปบ้าง ให้ถ้าเรามีทะเบียนสมรส ใบเปลี่ยนชื่อสกุล หรือ เอกสาร ที่เราตรวจสุขภาพมาก็คือพี่เขาแจ้งว่าให้นำไปด้วยแต่ก่อนที่เรา จะไปวันที่11อ่ะวันที่เราไปเจาะเลือดอ่ะเราเอาเอกสารทั้งผลเลือดผล ตรวจก็คือ อะไรหลายๆอย่างที่เราตรวจไว้อะจากโรงพยาบาลเดิมอะให้พี่เขาสแกนตรงฝ่ายเวชระเบียนไว้ก่อน เขาจะสแกนไว้ให้เราก็คือประวัติเราจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย เพราะว่าคุณหมอจะดูจากในนั้น ซึ่งเราไม่ต้องไปเสียค่าตรวจ สุขภาพพวกไวรัสตับอักเสบบี มะเร็งปากมดลูกหรือว่า HIV ก็คือเราไม่ต้องตรวจขั้นตอนตรงนี้ก็คือของเรา ผ่านไปแต่หลายๆคู่อาจจะไปตรวจที่นั่นประมาณนี้ ซึ่งในวันที่11อ่ะที่เราไปตามนัดอ่ะพอเราไป ออกพี่เขาจะออกบัตรคิวให้เราก่อนให้เรารอคิวณช่วงนั้นน่ะพี่เขาก็จะให้เราอ่ะเข้าไปในห้องกับพวกแม่ๆที่มาแหละ ไปดูวิดีโอก็คือในนั้นน่ะอาจารย์หมอเขาจะอธิบาย ขั้นตอนการทำICSI IVF IUI อธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดเลยให้เราได้รู้ข้อมูลว่าเอามันเป็นยังไงแต่ถ้าทุกคนได้ไปทำก็คงจะมีขั้นตอนคล้ายๆกันซึ่งมันก็มีรายละเอียดหลายๆอย่างเพื่อประกอบการตัดสินใจอะเนาะแต่ว่าคือซึ่งเราแจ้งอาจารย์หมอไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องการทำ ICSI ประมาณนี้ แล้วก็วันนั้นเราได้อัลตราซาวด์ด้วย ได้ดูไข่ตั้งต้น ประมาณนี้ในวันที่11มิถุนาเลย แล้วก็รู้สึกว่าข้างขวา ได้ไข่ประมาณ8ฟองแล้วก็ข้างซ้าย7ฟองไข่ตั้งต้นแต่เราไม่แน่ใจนะคำว่าไข่ตั้งต้นก็คือที่ซาวดูเนี่ย พอหลังจากนั้น จากที่ เราก็จะได้นัดอีก แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเวลามันหมดวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาคร่าวๆจำได้บ้างไม่ได้บ้างต้องขออภัยด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ